เมื่อไอ้เต้ากบน้อย เปิดร้านขนมหวานสุดน่ารักเหล่าแมลงตัวน้อย จึงพากันไปลิ้มลองขนมหวานแสนอร่อย ในเกม Cafe Venus Flytrap เกมที่แสนน่ารักที่นำเสนอด้วยสีชมพูหวานแหวว แต่ว่า กบมันกินแมลงไม่ใช่เหรอ ไง ดูยังไงนี่ก็เป็นเกมน่ารักน่ารักใสๆ นี่ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่ฉันได้กินเค้กอีกก้อนหนึ่ง กลิ่นของที่นี่หอมน่าอร่อยมากเลยล่ะ อยากกินสุดๆเลยแต่ว่าต้องทำตัวสงบเสงี่ยมไว้ โอเค หนังสือขายดีน่ะ มันเขียนตัวเองไม่ได้หรอกนะ ว่าน้องน่าจะเป็นนักเขียนนะครับ แต่ว่าโชคร้าย ฉันชอบบรรยากาศของคาเฟ่นี่จริงๆเลยอ่ะ ฉันน่าจะรู้จักมันให้เร็วกว่านี้ ที่นี่ทั้งน่ารักและนั่งสบายมาก ทำให้มีอารมณ์ในการเขียนหนังสือ เอาล่ะ ฉันกะว่าจะหาอะไรกินซะหน่อย แต่ก่อนอื่นเลย ฉันอยากสำรวจรอบๆนี้ คาเฟ่มันน่ารักเหลือเกิน มาถามรีวิวจากผู้ใช้งานจริง ฉันรักอาหารของพวกเขามากเลยล่ะ มันสดใหม่มาก โดยที่ไม่มีรสชาติของไมโครเวฟ ฉันมากินที่นี่ทุกๆวันเลย แต่เธอก็ยังรอดมาได้ ว้าว นี่เธอไม่ทำอาหารที่บ้านมั่งเหรอ ถ้าฉันทำอาหารที่บ้านเมื่อไหร่แล้วก็บ้านไฟไหม้แน่นอน <laughs> แล้วพวกคุณคู่รักนะครับ สังเกตเห็นอะไรที่แปลกๆที่นี่บ้างไหม ประทานโทษนะ ช่วยอย่ามาสอได้ไหม คนอื่นเขากำลังคุยกันอยู่ โอ้โทษทีนะ งั้นไปดูที่อื่นก็ได้ ไปดูพนักงานร้านบ้างก็ได้นะครับเผื่อเขาจะใจดี โอ้ยจึ๊บ โอ้ต้องขอประทานโทษด้วยแต่ว่าคุณผ่านทางนี้ไปไม่ได้ นี่เป็นที่สำหรับสตาฟเท่านั้น เอาแน่นอนโทษทีนะ คุณแอบเก็บศพแมลงไว้หลังร้านใช่ไหม บอกมานะ นี่ฉันลองพายเนื้อของที่นี่ด้วยแล้วล่ะ อร่อยมากเลย ว่าแต่พวกเขาทำจากเนื้ออะไรเหรอ ไม่รู้อ่ะ แต่เหมือนเขาจะใช้เนื้อหลายประเภทเลยนะ นั่นเป็นเหตุผลที่มันบอกได้ยากมากๆ เอาตรงๆทั้งกบ และยังมีต้นไม้กินแมลง และก็ชื่อคาเฟ่ว่า Fly Trap <laughs> ผมมองที่นี่ดีๆไม่ได้เลยนะ และก่อนที่ผมจะไปสั่งขนมในวันนี้ อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ จะว่าไปแล้ว คุณช่วยบอกหน่อยได้ไหมว่าพืชข้างหลังน่ะมันชื่อว่าอะไรเหรอ อยากจะซื้อเก็บไว้สักอันน่ะ โอ้ นี่คือ venus flytrap มันเป็นพืชที่มีประโยชน์มากเลยล่ะ Flytrap เหรอ ทำไมมันถึงชื่อแบบนั้นน่ะ คุณพอจะรู้ไหม นี่มันฟังดูน่าสงสัย <laughs> ใช่ ไม่ต้องกลัวนะจ๊ะไม่มีอะไรน่าสงสัยหรอกที่มันชื่อว่า Flytrap เพราะว่ามันผลิตน้ำหวานออกมาได้ยังไงล่ะและพวกแมลงเนี่ยก็ชอบมันมากๆเลยพวกเราใช้น้ำหวานจากพืชนี่ในการมาทำขนมที่ร้านด้วยล่ะ พวกเราเหล่ากบทั้งหลายเนี่ยก็ชอบน้ำหวานมากๆเหมือนกัน แต่คิดว่าคงไม่มีใครชอบน้ำหวานเท่ากับพวกเธอแล้วที่เป็นแมลงเนี่ย คุณคิดว่าผมจะเก็บน้ำหวานด้วยตัวเองได้ไหมอะถ้าผมซื้อพืชนั่นมาน่ะ ผมน่าสนใจอยากอบขนมมานานแล้ว โอ้แน่นอนสิเธอทำได้อยู่แล้วล่ะที่รักนั่นเป็นไอเดียที่ดีมากๆเลยถ้าเธอไม่โดนแดก โอ้ขอบคุณที่มอบความกล้าให้ผมนะครับ ขอให้เป็นมื้อเช้าที่แสนอร่อยนะจ๊ะที่รัก หมายถึงเป็นมื้อเช้าเองหรือว่าได้กินมื้อเช้า <laughs> ยินดีต้อนรับสู่ cafe venus flytrap พวกเรามีทั้งเครื่องดื่มและของหวานแสนอร่อยมากมาย ไม่เคยเจอคาเฟ่น้อยๆน่ารักแบบนี้มาก่อนเลย และสตาฟที่นี่ก็ดูเป็นมิตรมากๆโอ้ขอบคุณมากขอบคุณ พวกเราพยายามอย่างสุดความสามารถเพื่อทำให้ลูกค้ารู้สึกสบายที่สุดเท่าที่ทำได้ <laughs> เนื้อลูกค้าจะได้อร่อยใช่ไหมล่ะ อาหารทั้งหมดที่นี่ถูกปรุงมาอย่างดีด้วยความรักผมรู้สึกดีใจจริงๆที่คุณมาริมลองมันด้วยตัวเอง แล้วคุณสนใจของหวานหรือว่ากาแฟดีล่ะบลูเบอร์รี่คัพเค้กมาการองเจลลี่มีอะไรอีกไหมสตรอเบอรี่คัพเค้กอันนี้ละกันน่ะสตรอเบอรี่คัพเค้กที่หนึ่งสินะได้เลยไปนั่งรอก่อนนะครับ มาแล้วนั่งอะไรมันไม่มีเก้าอี้ไม่ใช่เหรอ <laughs> จึ๊บไว้พนักงานมาแล้วเขาต้องมาเสิร์ฟเราแน่ๆ ได้แล้วออเดอร์ที่เธอสั่ง ขอให้อร่อยนะจ๊ะ โอ้ดูน่าอร่อยมากเลยขอบคุณนะ โอ้น้ำตาลจ๋าฉันมาแล้วยำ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  โอ้ยผมท้องร้องเลย <laughs> ยังไม่ได้กินข้าวนะครับ มันสุดยอดมากๆเลยล่ะไม่อยากจะเชื่อเลยว่าฉันไม่เคยมากินที่คาเฟ่นี้มาก่อนน่ะ ฉันไม่อยากทำอาหารด้วยตัวเองอีกต่อไปแล้วฉันอยากจะมากินที่คาเฟ่นี้ทุกๆวันเลย <laughs> โอ้ดวงดาวของฉัน อยู่ๆก็ปิ๊งไอเดียสำหรับการเขียนหนังสือขึ้นมา เอาล่ะฉันต้องรีบเขียนมันไว้ มันเป็นเรื่องราวของอาณาจักรที่ถูกสร้างด้วยขนมหวานต่างๆมากมาย และมีสิ่งมีชีวิตเป็น candy อาศัยอยู่ในนั้น ส่วนปราสาทเนี่ยเป็นเค้กก้อนโต และคูน้ำรอบๆปราสาทก็เป็นสตรอเบอรี่สมูทตี้และเมฆที่นี่ก็เป็นก้อนไหมของ fairy เวลามีฝนตกลงมาเนี่ยมันจะเป็นเมเปิลไซรัป ฟังดูดีมากเลยล่ะทำให้ฉันเนี่ยอยากจะกินอาณาจักรนี้เข้าไปทั้งอันเลยอ้าว เอ๊ะแต่ว่าถ้านั่นมันโหดร้ายเกินไปฉันก็คงไม่กินของหวานหรอกนะถ้าพวกมันเดินไปเดินมาแล้วพูดคุยกับฉันได้น่ะ โอ้แม่ฉันมัวแต่ตื่นเต้นกับไอเดียใหม่เลยไม่ทันสังเกตเห็นเลยว่าฉันกินทุกอย่างหมดแล้ว เดี๋ยวก่อนนะ มีบางอย่างไม่ถูกต้อง เอาแล้ว ผมนี่ลุ้น ฟุ้งนานไปหน่อย เหมือนร้านจะปิดแล้ว ฮะ โอ้ นี่ฉันเพ้อฝันไปนานแค่ไหนเนี่ย และทำไมไฟที่นี่ถูกปิดหมดเลยอ่ะ ผมเดาว่าประตูน่าจะล็อก ตามแบบฉบับเกมน่ารักใสๆที่เล่นมา ทุกคนหายไปไหนกันหมดเนี่ยหวัดดี เฮลโหล มีใครอยู่ไหม นี่ไม่ตลกนะ รู้ไหม ทำไมนายคิดว่าเป็นปาร์ตี้วันเกิดต้อนรับนายเหรอ <laughs> โอเค อย่าแตกตื่นไป มันต้องมีเหตุผลอะไรบางอย่างที่อธิบายได้ว่าทุกคนหายไปไหนหมด ฉันเพียงแต่ยังไม่รู้เท่านั้นเอง โอเค มองอะไรไม่ค่อยเห็นเลยนะ มาสำรวจรอบๆหน่อยดีกว่า เผื่อว่าจะเจออะไรบ้าง ฮะ นี่อะไรเนี่ย มันล็อกได้ยังไงอะ เรา save ได้ไหมโอ้ save ได้ด้วยเพิ่งรู้ ว้าว เป็นเจ้าแมลงน้อยอายุ 27 ปี คือมันยังไม่สิ้นอายุไขเหรอ ผมแอบสงสัยว่าถ้าเราเดินไปหาต้นไม้นี่ มันจะงับเราไหม โอ้ ฉันคิดว่าฉันยื่นมือเข้าไปแล้วโดนหนามของมันแทงด้วย มันมืดมากเลยจนมองไม่เห็นอะไรอ่ะ เมื่อกี้มันงับมือฉันด้วย โชคดีที่ฉันเนี่ยเอามือออกมาทัน <laughs> ฉันว่าไปนี่เป็นโอกาสดีที่เราจะแอบกินขนมนะเนี่ย นี่ไม่ใช่เวลามาคิดเรื่องอาหารนะ อ้าวเหรอ ขอโทษครับ ไปดูห้อง staff แล้วกันถ้างั้น ฉันหาอะไรไม่เจอเลย และพวก staff เนี่ยน่าจะผ่านประตูนี้ไป ฉันรู้ว่าฉันไม่ควรเข้าไปนะ แต่ฉันคิดว่าพวกเขาคงจะเข้าใจ เพราะว่าฉันไม่รู้จะทำยังไงแล้วอ่ะ โอ้ เนื้อแบบไม่ใช่เนื้อแมลงนะมันเนื้อคนเนื้อหมูเนื้อหมา นี่มันบ้าอะไรเนี่ย ทำไมถึงมีแต่เลือดเต็มไปหมด <laughs> ผมเห็นต้นไม้มันกินแมลงอยู่ด้วย เอ๊ะ นั่นมันคนเหรอ เฮลโหล โอ้ไม่นะ โอ้ไม่ ไม่ ไม่ พวกเขาตายหมดแล้ว พวกเขา ฉันไม่ไหวแล้ว นี่มันเกิดบ้าอะไรขึ้นเนี่ย นี่ไงพล็อตสำหรับเอาไปแต่งนิยาย สยองขวัญ อยู่นี่เองสินะ แขกคนสุดท้าย ในที่สุดก็หาตัวเจอ คนสุดท้ายเหรอ วันนี้เนี่ยเป็นวันเก็บเกี่ยวพอดีเลย โอ้ เจ้าตัวน้อยผู้น่าสงสาร ถ้าหากมาเยี่ยมในวันอื่นแล้วก็ ผมคงจะปล่อยคุณไปได้ ช่วยปล่อยฉันไปไม่ได้เหรอฉันสัญญาว่าจะไม่บอกใคร แน่นอน ขอร้องล่ะ อย่าทำร้ายฉันเลย แล้วผมจะแน่ใจได้ยังไงล่ะว่าคุณจะไม่บอกใคร การควบคุมพวกแมลงเนี่ยมันง่ายเหลือเกิน พวกเราหลอกแกและแกก็เชื่อทุกอย่าง ไอ้เจ้าพวกแมลงโง่เขลาเบาปัญญา พวกเราถึงได้หลอกแกมาที่นี่ได้ยังไงล่ะ แต่ทำไมถึงทำแบบนี้ พวกเราทุกคนล้วนต้องกินอะไรบางอย่าง มันเป็นวัฏจักรของชีวิตอยู่แล้วนี่นา อย่าบอกนะว่า พวกแกคือพวกกินเนื้อคนน่ะ คนที่เป็นแมลง ชื่อของคาเฟ่ของพวกเราก็บอกไว้ชัดเจนอยู่แล้วนี่นะว่าพวกเราน่ะหลอกแมลงมากิน แกนี่มันโง่จริงๆเลยนะ เชื่อเรื่องเล่าเรื่องน้ำหวานอะไรพวกนั้นด้วยเหรอ พวกเราใช้ต้นไม้กินแมลงในการล่อพวกแมลงเข้ามา เพื่อจะได้กินศพของพวกแมลงแสนอร่อย ก่อนที่จะถูกต้นไม้พวกนั้นย่อยยังไงล่ะ นี่แกฆ่าแมลงไปแล้วกี่ตัวน่ะ มีแมลงกี่ตัวตายที่นี่ โอ้ เยอะแยะมากมายเลยล่ะ และไม่ใช่แค่แมลงหรอกนะ ทั้งจิ้งหรีด หนู ผีเสื้อกลางคืน แมงมุม หนอน หอยทาก มด งู นก พวกเราก็กินหมดนั่นแหละ <laughs> หยุดนะ ไม่ต้องเล่าให้ฉันฟังแล้ว ฉันไม่อยากฟังอีกต่อไป โอ้ น่าเสียดายจังเลยนะ แกโชคร้ายเป็น2เท่าเลยล่ะ รู้ตัวไหม หมายความว่ายังไงน่ะ เพราะว่าวันนี้ ฉันรู้สึกอยากเล่นสนุกกับเหยื่อของตัวเองขึ้นมาแล้วน่ะสิ โว้ เอาล่ะผมเตรียมวิ่งแล้ว ถอยไปนะ ไม่ได้หรอก ฉันต้องเตรียมอาหารให้เสร็จนะนะ โว้โว้วิ่งแล้วจริงด้วย โอ้ ต้องทำยังไงครับเนี่ย แต่อยากเห็นฉากตาย ลองดูฉากตายก่อนแล้วกันนะ วับ โอ้ คุณจะกลายเป็นพายเนื้อแสนอร่อย ฮะ แล้วเราต้องทำยังไงครับเนี่ย ผม <laughs> คุณกบก็เดินอย่างซื่อบื้อนะ ไอ้ต้นไม้นี่ทำอะไรได้ไหม ไม่ได้นะครับ โอ้ มีดมาทำไม เอามาผ่าเนื้อ โอ้ ผมว่าไม่น่าได้ ไม่น่าให้เอามาแทงกบ เราไม่น่าสู้ได้นะครับ หนี ไปไหนแล้วเนี่ย จังหวะนี้ หนีออกข้างนอกได้ไหม มา เหมือนจะใช่ ทำไมเปิดไม่ออกแล้วเนี่ย เปิดสิ เปิด โอ้โอ้ ร้องเพลงของเหรียญ6เพนนีในกระเป๋าเต็มไปด้วยข้าวราย24แมลงโง่ถูกอบเป็นพาย นี่มันอะไรกันเนี่ย แกมันบ้าไปแล้ว โอ้ดูแกสิ ยังคิดจะขัดขืนอีกอย่างงั้นเหรอ น่ารักจริงๆเลย นั่นยิ่งทำให้แกน่าสนใจ ยังมาทำหน้าแป้นแลนแล้วพูดออกมาหน้าตาเฉยอีก ไอ้ชั่วเอ้ย แกมันไอ้ชั่ว โอ้ ได้โปรดเถอะ คือว่านี่ฉันจริงใจสุดๆแล้วนะ แต่ฉันไม่คิดจะเป็นเพื่อนกับสิ่งที่ฉันกินหรอกนะ โอ้นี่มันแอบแสะคนเราหรือเปล่าเนี่ย โอ้เหรอ งั้นถ้าฉันไปแจ้งตำรวจเดี๋ยวนี้เลยล่ะ ยังโง่ไปหน่อยเลยนะ แกถูกขังอยู่ที่นี่ และฉันก็ได้เปรียบแก อย่าเข้ามานะ อุ้ย โอ้ คิดจะทำอะไรได้โดยของเล่นพวกนั้นอย่างนั้นเหรอ บางทีแกอาจจะยุ่งเกินไปกับการเป็นไอ้โรคจิตวิปริต แกไม่รู้วิธีการใช้มันด้วยซ้ำนะ นี่ ฉันจะโชว์ให้แกดูเอง ถอยไป เอามีดมาให้ฉัน เดี๋ยวนี้ หยุดนะ ปล่อย ว้าว ว้าว เห็นหรือยังล่ะว่าใครคือไอ้โง่น่ะ อ้าว ชนะด้วยเหรอ โอเค ได้เวลาโทรเรียกตำรวจแล้ว คุณตำรวจครับ มีกบตายตัวหนึ่งจับไปปล่อยที่ตลาดเลยนะครับ นี่แก โทรเรียกตำรวจอย่างนั้นเหรอ ฉันโทรเรียกรถพยาบาลต่างหากแล้ว แต่ไม่ต้องห่วง อีกไม่ช้าจะโทรเรียกตำรวจด้วย รถพยาบาล ทำไมถึงเรียกรถพยาบาลน่ะ เพราะว่าฉันไม่เหมือนกับแก ฉันไม่ใช่ฆาตกร ฮะ คงจะประมาทแกมากเกินไป ทุกคนก็ทำแบบนั้นแหละ เรื่องนี้สอนให้รู้ว่า อย่าประมาท แม้จะเป็นแมลงวันตัวหนึ่ง มันอาจจะฆ่าคุณได้ โอเคเกมน่าจะมีอีกฉากจบหนึ่งนะครับ ถ้าผมออกไปแบบไม่หยิบมีด คิดว่าน่าจะใช่นะ ทำไมเปิดได้ออกแล้วเนี่ย เปิดสิ ร้องเพลงของเหรียญ6เพนนีผมต้องร้องไอ้นี่ซ้ำจริงๆเหรอ แมลงโง่ถูกอบเป็นพาย แล้วเมื่อพายถูกเปิดออก แมลงก็เริ่มกรีดร้อง ช่างเป็นเสียงที่แสนไพเราะ พร้อมกับคัสตาร์ดและครีม ฉันน่ะ แทบจะได้ยินเสียงหัวใจน้อยๆของแกกำลังเต้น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 รัวอยู่ในอก แกกลัวอย่างนั้นเหรอ แน่นอนว่ากลัวสิ ทำไมจะไม่กลัวล่ะ ฉันก็ไม่รู้สิ ฉันไม่เคยเป็นเหยื่อเหมือนแกนี่นา ดูแกสิ ฉันฆ่าแกได้อย่างง่ายๆตอนนี้ แต่แบบนั้นคงไม่สนุกใช่ไหมล่ะ แบบนั้นจะไปท้าทายอะไร ฉันต้องการความตื่นเต้น นี่แกพูดอะไรเนี่ย อย่างที่บอกไปยังไงล่ะ แกคือเหยื่อรายสุดท้าย และฉันอยากจะสนุกให้นานกว่านี้ ดังนั้น แกไม่คิดว่า แกควรจะออกวิ่งหน่อยเหรอ ฮะ อะไรนะ โว้นึกว่าจะให้หนีต่อ <laughs> ฉันรู้ว่าพวกแมลงอย่างแกเนี่ยมันโง่ แต่ฉันอาจจะพูดไม่ชัดเองสินะ ฉันเปิดประตูทิ้งไว้อีก 2-3 บาน และยังพอมีเวลาก่อนที่จะเช้า เพราะฉะนั้นวิ่งสิ วิ่งให้เร็วที่สุดเท่าที่แกทำได้ และแน่นอนว่าฉันจะคอยตามแกไป ถ้าแกหยุดเมื่อไร แกตาย เอาสิ ฉันให้แกออกวิ่งก่อนเลย เจ้าตัวน้อยตะกาตะกาม วิ่ง อะ วิ่ง มันต้องสนุกแน่ๆ <laughs> ชอบเขาแหละ เดี๋ยวน้องก็วิ่งไปหยิบมีดแล้วก็วนลูป <laughs> เป็นอีกฉากจบหนึ่งนะ อ๋อและนี่ก็น่าจะเป็นทั้งหมดของเกมนี้นะครับ มีด้วยกันทั้งหมด 2 ฉากจบ โดยรวมสำหรับเกมนี้ ผมนึกว่ามันจะมีอะไรให้มันเล่นมากกว่านี้หน่อย ด้วยความที่พล็อตมันมาแบบน่าสงสัยอยู่แล้ว นึกว่าจะมีอะไรเซอร์ไพรส์นะครับ แต่ก็มีเท่านี้แหละ สรุปคือมันก็เป็นเรื่องราวของพวกกบที่เปิดคาเฟ่ขนมหวานขึ้นมา หลอกพวกแมลงมากินน้ำหวานในร้านของตัวเอง แล้วพวกกบก็กินแมลงอีกต่อนึง จริงๆ การเล่าเรื่องเป็นเส้นตรงเนี่ยมันก็ไม่แย่ซะทีเดียวแต่ว่า น่าเสียดายที่ฉากที่มันควรจะโหดแล้วก็ระทึกมากๆ ก็ไม่ได้ถูกนำเสนอในเกมนี้นะครับ เหมือนตัวละครเรามันพลั้มเพลอล่องลอย แล้วก็ ตัดภาพมาอีกทีคือทุกคนหายไปหมดแล้ว นั่นเป็นจุดที่น่าเสียดาย ผมว่าถ้าหากมีอะไรให้ระทึกมากกว่านี้หน่อยในฉากไคลแม็กซ์หรือว่ามีฆาตกรกบมากกว่า1ตัว อะไรแบบนั้นน่าจะดูตื่นเต้นมากกว่านะครับ เอาล่ะ แต่นี่ก็เป็นทั้งหมดของเกมนี้ Cafe Venus Flytrap โชคดีที่ขึ้น title มาไม่งั้นนึกชื่อเกมไม่ออก ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ ถ้าชอบผลงานอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วย คือจริงๆผมว่าพล็อตเกมมันดูน่าสนใจมากเลยนะ มันดูดึงดูดผมเหมือนกับแมลงที่ถูกดึงดูดเข้ามาในร้านตอนแรก ผมว่ามันยังเล่นอะไรได้มากกว่านี้อีกมากมาย แต่ด้วยความที่เกมมันสั้นด้วยละมั้ง มันก็เล่าแบบกระชับกระชับนะครับ ก็สำหรับวันนี้ผมไอโตะก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันคราวหน้า bye bye ครับ